สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาบอกให้กับแฟนเพจนะครับ ทราบถึงข้อที่แฟนเพจยังคาใจกันอยู่ว่า ถ้ามีเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ย ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ เอาเหตุ ที่เราไม่ชำระหนี้ด้วยการกระทำของไฟแนนซ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไปบอกเลิกสัญญากับเราเนี่ย ผลของการบอกเลิกสัญญามันจะเป็นยังไง แล้วจนถึงขั้นว่าถ้าเอาไปฟ้องคดีแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะต่อสู้คดีเนี่ย คือถ้านะครับ การชำระค่างวดของเราเนี่ยให้กับไฟแนนซ์เนี่ยนะครับงวดละ 10,000 บาท นะเอาตัวเลขง่ายๆงวดละ 10,000 บาทเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า เดือนมกราเนี่ยผิดนัด เดือนกุมภาก็ผิดนัดเนี่ย แล้วมาเดือนมีนานะครับประจำงวดเดือนมีนาจะสังเกตว่ากุมภามกรากุมภาเนี่ยผิดนัด2งวดละถูกไหมครับ ถ้าผิดนัดมีนาอีก1งวดเรียบร้อย มกรากุมภามีนา3งวดติดกันซึ่งขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า3งวดติดกันไฟแนนซ์ถึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานะครับ ถ้าไม่ใช่3งวดติดกันก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาตามสัญญาเช่าซื้อตามประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยการควบคุมสัญญาเช่าซื้อนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อผิดนัดมาแล้ว2งวดมกรากุมภา มาเดือน มีนานะมีนา มันก็จะมีค่าที่จะต้องเกิดขึ้นในเดือนมีนานี่นะครับ1ครั้งวันละ 10,000 บาทถูกไหม ค่ากรณีชำระล่าช้า ในเดือนมกรา ในเดือนกุมภา นะ2เดือนแล้วก็ค่าติดตามทวงถามอีกโทรหาเราไม่รู้กี่ครั้งอะก็ว่านไป ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่2ค่าเนี่ยค่าชำระล่าช้ากับค่าทวงถามเนี่ย สมมุติตีเป็นเงิน 1,000 กับ200 บาท นะ2ค่าเนี่ย 1,200 บาท ในเดือนมีนาเราก็เอ้ยเราไม่อยากให้มันผิดนัดติดกัน3งวด เราก็จ่ายเข้าไป 10,000 บาท จ่ายเข้าไปในระบบของไฟแนนซ์เนี่ยนะ 10,000 บาท ไฟแนนซ์เขาทำไงครับ เขาบอกว่าคุณมีค่างวด เดือนละนะงวดละ 10,000 ก็จริงนะแต่ว่าคุณเนี่ยติดค้างค่าทวงถามกับค่าชำระล่าช้ามา2เดือน เดือนกุมภาเดือน กับเดือนมกราเนี่ย ถ้าต่อเดือนเนี่ยมัน 1,200 ก็ต้อง 2,400 ถูกไหมครับ 2,400 คุณชำระเข้าไป 10,000 โดนหักเข้าไป 2,400 ก็เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ 7,600 ถูกไหม 7,600 คราวนี้ปัญหาเกิดขึ้นทันทีว่า 7,600 มันไม่พอ 10,000 นะ มันไม่พอ 10,000 ระบบของไฟแนนซ์ทำหน้าที่ดีเหลือเกินนะครับก็ตัดให้คุณเลยว่า3งวดติดกันเลย มกราคมกุมภามีนาคุณมีผิดนัด3งวดติดกัน เงิน 7,600 ลอยอยู่ในระบบ ไม่ลงค่างวดให้เพราะติดค้างอยู่3งวดเมื่อติดค้าง3งวดปุ๊บ ผลก็คือเขาบอกเลิกสัญญากับคุณ เขาบอกเลิกสัญญากับคุณเมื่อเขาบอกเลิกสัญญากับคุณเขาก็ทวงให้คุณส่งมอบรถคืนหาคืนไม่ได้ให้ใช้ราคา คุณก็อาจจะต่อสู้หรือเปล่าคุณอาจจะโต้แย้งหรือเปล่าไม่รู้อะ หลังจากนั้นก็ฟ้องคดีถ้าหากคุณไม่ส่งคืนเขาก็ฟ้องคดีเมื่อฟ้องคดีปัญหาเกิดขึ้นเลย ศาลก็นัดขึ้นศาลสมมุติว่ามาถึงตรงนี้คัด นะครับกลับไปย้อนไปดูว่าการบอกเลิกสัญญาของเขาเนี่ย อาศัยอะไรอาศัยการผิดนัด3งวดถูกไหม กลับไปดูว่า3งวดนั้นผิดนัดจริงหรือไม่ ดูว่าการบอกเลิกสัญญาชอบไหม ถ้า ปรากฏว่า เดือนมกราเดือนกุมภา มีค่าติดตามทวงถามเกิดขึ้นมีค่า ชำระล่าช้าเกิดขึ้นกติกาเขียนให้ไฟแนนซ์ต้องแจ้งให้คุณทราบล่วงหน้าก่อนนะว่าจะเอาค่างวดในเดือนมีนามาหักออกเป็นค่าติดตามทวงถามค่าชำระล่าช้าถ้าไม่แจ้งถือว่าทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้แล้วไปหักเงินในเดือนมีนา เป็นค่าปรับกรณีชำระล่าช้าหรือค่าบอกเลิกสัญญา กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้เท่ากับว่า ในเดือนมีนาเนี่ยคุณชำระเข้าไปแล้วเนี่ยจะถือว่าคุณไม่ชำระค่างวดไม่ได้ เห็นไหม เท่ากับว่ายังไม่ผิดนัดติดต่อกัน3งวดถูกไหมเมื่อยังไม่ผิดนัดติดต่อกัน3งวดแล้วมาบอกเลิกสัญญากับเราเนี่ยทำไม่ได้การบอกเลิกสัญญาไม่ชอบเมื่อบอกเลิกสัญญาไม่ชอบ ฟ้องชอบไหม ก็ยังไม่มีสิทธิ์ฟ้องไงโต้แย้งกันตรงนี้ นี่ผลของมันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเจออย่างนี้สู้คดีได้ ว่าการบอกเลิกสัญญาไม่ชอบนะครับสู้ได้ส่วนรายละเอียดไปดูในเคล็ดลับอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปหน้าจะว่าใน แบบละเอียดละเอียดนะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ